สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็ จะมาดู น้องช้างครับยามดึกครับผม ก็ วันนี้พากันนอนเร็วครับผม กินอิ่มนะครับ ให้เป็นน้องสาวห้านะครับผม ก็นอนตากน้ำค้างนะครับ ฝั่งนี้เป็นน้องปุ้ยนะครับผม อย่างนี้ครับผม ก็ ยาม ดึกนะครับ ก็ เราจะ ออกมาดูเขาทุกครั้งนะครับ ว่ากลัวเขาหลุดและบ้างนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูอีกสองสาวนะครับ อยู่ข้างบนนะครับผม พูดเสียงดังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาตื่นนะครับ เพราะว่าในโรงช้างก็ พื้นที่แคบนะครับ ก็เลย ยังไม่ได้ต่อเติมโรงช้างนะครับ นี่จะเป็นน้องนำโชคนะครับ โอ้ ดูครับ นี่เป็นน้องนำโชคนะครับ อาจจะไม่ชัดขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้องพลอยนะครับ เดินไม่ใกล้ไม่ได้ครับกลัวเขาตื่นนะครับ เพราะว่า เรา ไม่มี ยังไม่มีโรงช้างให้เขาอยู่นะครับ ก็ มาผูกไว้ข้างบน นี่ครับ จะนอนเสียงกรน ดังครับผม นี่ทุกทุกตัวครับ ก็เป็นแบบนี้ประจำครับผม ควานก็ออกมาดูครับ บางครั้งเราก็กลัวเขาหลุดนะครับ เราก็ ออกมาดูนะครับว่า เขา ยังอยู่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเขากินอิ่มเขาจะนอนเร็วนะครับ สองทุ่มสามทุ่มก็นอนแล้วครับ ดู น้องสาวห้าจะนอนเร็วกว่าเพื่อนครับ ก็ พ่อควานก็ ออก มาผิงไฟนะครับว่า ดูน้องช้างนะว่าเขาจะ อยู่ยังไงครับผมนอนยังครับ ก็ฝากด้วยฝากติดตามครับผมช่อง เล็กๆนะครับผมช่องพลายเสาร์ห้า อาจจะ ไม่ เป็นช่อง ใหญ่นะครับก็ ฝาก คุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ